ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 598 พารวยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 กันยายน 65 นะครับ วันนี้ก็มาตามคำนัดหมายคือเก่านะครับนอกจาก ปล่อยตัวเลขแนวทางฮานอยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับของอทองใส เข้า 3 รายการนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าตัวใดบ้างเดี๋ยว ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับจำไม่ค่อยได้นะครับ ขออนุญาตดูแป๊บนึงเดี๋ยวท่านผู้ชมชม องค์พระไปก่อนก็ได้นะครับ พระนี่ก็คือองค์พระออกจากไห เก่านะครับบ่รู้ว่าจะเป็นไหโบราณแต่สมัยใดนะครับ เป็นไหใบบ่ค่อยใหญ่นะครับจะมีองค์พระเล็กๆแบบนี้อยู่ในนั้นนะครับ น่าจะเป็นพระรอดหรือว่า อีกองค์หนึ่งจะเป็นพระคงหรือว่า พระสมกอนะครับแอดก็บ่เก่งทั้งนี้เนาะครับเนาะนี่ครับองค์นี้องค์อยู่กลางนะครับ บางครั้งจะดิ้นนะครับเหมือนกับว่ามีชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เวลาแอดจับนะครับจะเป็น หาที่รองไว้นะครับจะเป็นดิ้นๆนะครับ อีกองค์หนึ่งน่าจะเป็นพระมหาอุปคุตหรือว่า เป็นองค์พระศรีวลีรุ่น หรือว่าองค์ พระมหาอุปคุตรุ่นจบบาทนะครับ จะมีอุ้มบาทแล้วก็มือข้างหนึ่ง จะจบบาทนะครับ เป็นคล้ายๆหินนะครับ FC เป็นคล้ายๆหินแต่ว่าน่าจะเป็นดินเผานะครับแต่ว่าเป็นออกมาจากคล้ายๆเหล็กคล้ายๆหินแล้วนะครับแข็งนะครับเนื้อแข็ง เป็นคราบกรุนะครับ เนื้อแข็ง เวลา ใช้กล้องส่องเบิ่งใกล้ๆนะครับจะมีสีระยิบระยับนะครับ แต่ว่าแอดกับบ่เก่งทางด้าน พระเก่านะครับ ซึ่งก็มีผู้เพิ่นขุดได้ นะครับเพิ่นนำมาถวายองค์หลวงปู่หลวงตานะครับ เพราะว่าเพิ่นเอาไว้บ้านบ่ได้นะครับ เพิ่นนำมาถวายหลวงปู่หลวงตาหลวงปู่หลวงตาก็เลย ให้แอด บูชามาไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งทางด้านหลังแค่น้อยนะครับองค์เล็กๆนะครับ นี่ครับ ชมทางด้านหลังไปก่อนเดี๋ยวนะครับขออนุญาต หาเบิ้งเมื่อวานได้ออกตัวใดเนี่ยนะครับ เมื่อวานออกเฉพาะกิจ นะครับ184กับ64นะครับ พิเศษออก287กับ87นะครับ ละ2ตัว87แล้วก็2ตัวล่าง67นะครับ ส่วนปกตินะครับ823ล่าง42นะครับ VIP 073ล่าง81นะครับ ล่าง81นะครับขออนุญาตเมื่อวานในของแอดจะเข้าอยู่ตัวใดเนี่ยบ้างนะครับ คือ ของแอดจะเข้าอยู่ที่3223นะครับ เป็นตัวกลับน้ำนะครับ8118 3773นะครับเพราะว่าแอดให้กลับพร้อมนะครับเมื่อวานนี้ แอดขออนุญาตให้เบื้องให้ชม ตัวเลขซะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยชมองค์พระอีกนะครับ นี่แหละครับที่ว่าเขาเมื่อวานนี้นะครับ โอ้ยขออนุญาตนะครับขอโทษ นี่ครับ วันที่21เมื่อวานนี้ ของแม่บัวกับเขาคือกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ของแม่บัวจะเข้าที่32นะครับ แต่ว่าของโอทองใสเขา3รายการคือ3223 1881 3771 3773นะครับ เอามื้อนี้มีไม้มาฝากเลยนะครับเด้อ FC เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับของวันนี้นะครับ3ตัวมี224 046 243 256นะครับ2ตัวก็24 46 43 56 37 36 48 26 38 14แล้วก็18นะครับ วงกลมให้ที่24 46 43 56 36 26 38 14นะครับ หรือว่าจะเอาทั้งหมดเลยก็ดีนะครับจัดทั้งหมดเลยก็ดีนะครับ FC เพราะว่า จัดหน่อยเดี๋ยวก็ จะหลุดนะครับก็จัดลายไว้แต่ว่าเขาลายหางก็ยังดีเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับเพื่อหลุดไว้นะครับ บ่แม่นว่าจัดหน่อยแล้วบ่เขาซะเลยจะ เสีย ไปเปล่าๆนะครับฉะนั้นแล้วจัดไว้หลายหางวันนี้มี2 4 6 8 10 11หางนะครับ11หางมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ประมาณ2น้อย3น้อยนี่ก็ดีเนาะครับเนาะ2-3รายการก็ดีนะครับ ฉะนั้นแล้วก็อยากให้ FC จัด ทั้งหมดเลยนะครับ กลับด้วยนะครับกลับด้วยนะครับ ขอให้กลับด้วยนะครับได้หน่อยก็ยังดีกว่าหลุดนะครับ FC เอามื้อนี้นะครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกลับด้วย3ตัวกระโตดไว้น้ำนะครับ3ตัวมี4หางนะครับ2 2 4 4 6 2 4 3 2 5 6นะครับ เอามักชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามทางช่องไว้เรื่อยๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยและ598พารวยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาสำหรับในมื้อนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ มีโชคมีชัย ไปหลายๆรายการนะครับสำหรับฮานอยวันที่ 22 กันยายน 65 นะครับ ตามกันไปเรื่อยๆครับ FC เข้ากันอยู่เรื่อยๆนะครับ บอกของอทองใสกับของแม่บัวฟันแม่นจะเข้ากันอยู่ ติดต่อกันมาหลายมือหลายวันแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มลงมานะครับ แต่เริ่มลงมาหามือหลุดยากนะครับ อย่างน้อยๆก็คือ เข้าสองตัว สองรายการหรือว่ารายการหนึ่งหรือว่าบางครั้งก็เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ เดี๋ยว สำหรับท่านใดที่มักวิ่งนะครับไก่วิ่ง4วิ่ง4วิ่ง6กัน3นะครับมือนี้นะครับวิ่ง4วิ่ง6กัน3นะครับ วิ่ง4วิ่ง6รอง6นะครับกัน3นะครับลองมือนะครับมือนี้นะครับ โอ้ แอดว่าจะลงให้ รอง3กัน6นะครับลงผิดเป้านะครับเอาบ่เป็นอย่างน้องๆครับน้อง FC ทุกท่านครับกับพี่นิพิจารณาเอานะครับ วิ่ง4รอง3กัน6นะครับแต่ว่าแอดลงผิดช่องนะครับเอาขอโทษขออภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับกับพี่นิพิจารณาเอา มักจอบก็ค่อยจัดคัดกระพันนะครับ